สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึง Injustice กันต่อนั่นเอง ในตอนนี้นะครับผม Injustice นั้นได้เดินทางมาถึงภาคที่ 5 แล้วก็ภาคที่ 17 กันแล้ว ในตอนนี้เหลืออีกเพียง 4 part เท่านั้นนะครับผมเราก็จะถึงจุดจบของเรื่องนี้กันแล้ว ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นเข้มข้นมากๆเลย สุดท้ายแล้วนะเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรซูเปอร์แมนจะชนะ หรือว่าแบทแมนจะชนะกันแน่ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงท่านผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกัน ในตอนนี้ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมคนไหนนั้น ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วหรือว่าภาคที่แล้วภาคเก่าๆเลยเนี่ย ให้ท่านผู้ชมกดกลับไปดูก่อนนะครับผม ท่านผู้ชมนั้นจะได้รู้เรื่องราวมากันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งนั่นนะครับจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นดูเรื่องราว Injustice ของเราสนุกมากๆเลยนะครับผม เรื่องราวนี้นั้นมันเป็นมหากาพย์เลยก็ว่าได้ ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Injustice Year 5 ใน part ที่ 17 กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวของเรานั้นเริ่มต้นขึ้นที่สะพานโกลเด้นเกตนั่นเอง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าแบร์รี่ อเลนกับฮาวจอร์แดนนั้น จะมาพูดคุยกันอยู่นะครับผม ในตอนนี้พวกเขานั้นเริ่มมีความสงสัยในตัวของซูเปอร์แมนแล้ว แบร์รี่ฉันว่าฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ฉันจะไปถามเรื่องราวกับวิกเตอร์แซทั้งหมดทำไมกันล่ะ นายไม่เชื่อเขาอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ฉันคิดว่านะ ฉันไม่สามารถเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดได้ พวกเราจะเชื่อฟังซูเปอร์แมนทุกอย่างเลยหรือไง ก็ถ้าเราเชื่อฟังซูเปอร์แมนทุกอย่างเนี่ย ก็แสดงว่าเราน่ะเชื่อมั่นในตัวของฆาตกรที่เลือดเย็นยังไงล่ะ ในตอนนี้ทั้งแบร์รี่และฮาวนั้น เริ่มมีข้อกังขาใจที่มากขึ้นในตัวของซูเปอร์แมนแล้วซูเปอร์แมนนั้นเปลี่ยนไปในตอนนี้ซูเปอร์แมนไม่ใช่คนดีอีกต่อไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองฮาวนั้นก็ได้พูดถึงการสังหารหมู่กลุ่มโจ๊กเกอร์ขึ้นมา แบร์รี่นายเคยได้ยินเรื่องการสังหารกลุ่มโจ๊กเกอร์ไหมล่ะ ผู้คนกว่า 200 คนต้องตายลง ในตอนแรกนะฉันคิดว่าคือบิซาโร่แต่ทว่ามันไม่ใช่นะสิ บิซาโร่นั้นได้ถูกฆ่าตายโดยดูมเดย์ เวลาที่บิซาโร่จะไปฆ่าพวกเขาได้นะมันไม่ตรงกัน ฉันน่ะได้ลองไปคุยกับพวกไซบอร์กแล้ว แต่ไซบอร์กน่ะเขาปฏิเสธทุกอย่างเลย แบร์รี่ฉันถามนายจริงๆนะ ในตอนนี้พวกเรา Justice League นะ ในตอนนี้ Justice League กำลังกลายเป็นอะไรกันแน่ เหตุการณ์นั้นได้ตัดมาที่ฝั่งของ Hall of Justice บ้างครับ ในตอนนี้แบทแมนกับแบทวูแมนนั้นได้เข้าต่อสู้กับไซบอร์กและฮอกเกิลและดูเหมือนว่าเมื่อสมาชิก Justice League นั้นเหลือกันเพียง 2 คนนี้เองนะครับ พวกเขาทั้งสองคนนั้นจะไม่สามารถต่อสู้กับแบทแมนได้ ฝั่งของแบทแมนนั้นได้เปรียบในการต่อสู้อยู่มาก ซึ่งในเวลาเดียวกันนี่เอง เหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของซูเปอร์แมน ดูเหมือนว่าในตอนนี้บุรุษเหล็กของเรานั้น จะเดินทางมาที่วอชิงตันนั่นเองนะครับผม ที่แห่งนี้คือที่อยู่ของหนูน้อยแดนนี่เชส เขามาที่นี่เพื่อตามหาเลเว่น แดนนี่นั้นเป็นคนเดียวที่จะพาซูเปอร์แมนไปหาเลเว่นได้ แดนนี่ ฉันต้องการจะคุยกับเลเว่นเดี๋ยวนี้ พูดตรงๆเลยนะคุณซูเปอร์แมน คือผมนะก็ไม่ได้เจอเธอมานานแล้วเหมือนกัน ฉันก็หวังนะ ว่าฉันจะพาคุณไปหาซูเปอร์แมนได้ถ้าคุณรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เฮ้อฉันรู้ว่าเลเว่นอยู่ที่ไหน แดนนี่เธอน่ะต้องพาฉันไปหาเลเว่นนะ และในเวลาต่อมานี่เองนะครับผม แดนนี่นั้นก็ได้พาซูเปอร์แมนข้ามมิติไปหาเลเว่นนั่นเอง แดนนี่นั้นได้กล่าวขอโทษเลเว่นก่อนเลยที่พาซูเปอร์แมนมาที่นี่ เลเว่นฉันขอโทษนะ คือฉันไม่รู้จะทำยังไงนะซูเปอร์แมนมาขอร้องฉัน ไม่เป็นไรหรอกนะมันโอเคไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าทำไมซูเปอร์แมนถึงมาที่นี่ซูเปอร์แมนนะต้องการให้ฉันนะแสดงความภักดีที่มีต่อนายสินะ ไม่เลเว่นฉันต้องการให้เธอกลับไปที่โลก มาช่วยสู้ยังไงล่ะ เธอน่ะจะเป็นกำลังหลักของพวกเราเลยนะ เธอมีความสามารถที่คนอื่นไม่มี ไม่หรอกซูเปอร์แมน พลังของฉันน่ะ จะไม่ได้ช่วยนายหรอก ทีมของนายคงไม่ต้องการฉันหรอก และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันก็ไม่ต้องการจะกลับไปที่โลกแล้ว ตั้งแต่ที่พ่อของฉันหายไปในความว่างเปล่าเนี่ย ฉันก็อยากจะอยู่ที่นี่นั่นแหละ แต่เลเว่นพ่อของเธอพยายามจะทำลายโลกของเราทุกคนนะ พ่อของเธอพยายามจะฆ่าเราทุกคน แล้วยังไงล่ะซูเปอร์แมน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็เป็นพ่อของฉันนะ แต่เลเว่นเธอต้องฟังฉันนะ ไอ้พวกกลุ่มต่อต้านน่ะ พวกมันปั่นหัวพ่อของเธอ พวกมันหลอกใช้พ่อของเธอ เธออาจจะไม่สามารถนำพ่อของเธอกลับมาได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอสามารถทำได้นะเลเว่น เธอสามารถไปลงโทษ ไอ้พวกที่มันทำร้ายพ่อของเธอได้ เธอสามารถไปลงโทษ ไอ้พวกที่มันหลอกใช้พ่อของเธอได้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมซูเปอร์แมนนั้นจะเกลี้ยกล่อมเลเว่นสำเร็จแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง เหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ที่ Hall of Justice นะครับ ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วนี่เองแม้ว่าการต่อสู้นั้นจะเป็นไปอย่างดุเดือด แต่สุดท้ายแล้วแบทแมนนั้นก็มีแผนรับมือสำหรับทุกอย่าง ในที่สุดแล้วสมาชิกทีม Justice League นั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับแบทแมน เร็วๆเข้า ในตอนนี้เราต้องรีบนำตัวของไซบอร์กไปแล้ว เราต้องรีบไปก่อนที่ซูเปอร์แมนจะกลับมา แต่ทว่าในตอนที่แบทแมนกับแบทวูแมนนั้นกำลังพาตัวไซบอร์กไปนี่เองนะครับ ก็ได้เกิดลมขนาดใหญ่พัดพวกเขากระเด็นออกไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันจะช้าไปแล้ว ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้กลับมาถึงที่ Hall of Justice แล้ว คราวนี้แกจะไม่ได้หนีไปไหนทั้งนั้นแหละบรูซ ในตอนนี้มันจบลงแล้ว คราวก่อนแกก็พูดแบบนี้แหละครับ ไม่ คราวนี้เนี่ยมันจบจริงๆ และในตอนนี้เองซูเปอร์แมนนั้นก็ได้เป่าลมของเขา จัดการแบทแมนกับแบทวูแมนไปในทันที แต่ทว่าในตอนที่ซูเปอร์แมนนั้นกำลังจะเดินไปจัดการทั้งสองคนนี้เอง ก็ได้มียานอวกาศนั้นพุ่งเข้ามาใส่ซูเปอร์แมน ดูเหมือนว่าในตอนนี้ฮอกแมนนั้นจะทำภารกิจของเขาสำเร็จแล้ว ในตอนนี้ฮอกแมนนั้นได้กลับมาเตรียมที่จะแก้แค้นกับซูเปอร์แมนแล้วซูเปอร์แมน แกเตรียมตัวที่จะตายหรือยังล่ะ ดูเหมือนว่าฮอกแมนนั้นจะมีอาวุธลับมาด้วยนะครับผม นี่แหละคือไม้เด็ดของฝั่งของแบทแมน ลูกตุ้มคริปโตไนท์นั่นเอง เป็นยังไงล่ะซูเปอร์แมน แกรู้สึกถึงคริปโตไนท์ในลูกตุ้มของฉันไหมล่ะ รู้สึกดีเลยใช่ไหม และในตอนนี้เองฮอกแมนนั้นก็เข้ามาจู่โจมซูเปอร์แมนในทันที แกจะต้องทนทุกข์ทรมานก่อนที่แกจะตาย ซึ่งดูเหมือนว่าแม้แต่แบทแมนเองนั้นก็ยังงงนะครับผม เขาไม่ได้ตกลงกับฮอกแมนอย่างนี้ แบทแมนนั้นตกลงให้ฮอกแมนไปนำคริปโตไนท์มาให้เขา แต่ดูเหมือนว่าฮอกแมนนั้นจะตัดสินใจใช้เอง ฮอกแมนเดี๋ยวก่อนสิ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันไว้เลยนะ ฟังนะแบทแมน แกต้องการจะนำคริปโตไนท์นี่มากักขังซูเปอร์แมน แต่ข้าไม่ได้มีความสนใจในการกักขังเขาไว้หรอก ข้าน่ะต้องการจะฆ่ามันยังไงล่ะ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าฮอกแมนนั้นจะสามารถจัดการซูเปอร์แมนได้อย่างง่ายดายซึ่งทีมของแบทแมนนั้นก็ต้องเริ่มหวั่นแล้ว สรุปว่าฮอกแมนนั้นมันจะฆ่าซูเปอร์แมนจริงๆใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ฟังนะแบทวูแมนในตอนนี้เรามีบางสิ่งบางอย่างต้องทำ เราต้องนำตัวไซบอร์กไปโดยเร็ว ในตอนนี้ไซบอร์กนะคือความสำคัญสูงสุดของเรา และในตอนนี้เองแบทแมนนั้นก็วิ่งไปคว้าตัวไซบอร์กมานะครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองฮอกแมนนั้นก็กำลังยำซูเปอร์แมนอย่างเมามันเลย ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าซูเปอร์แมนว่าข้าเคยเห็นแกหลั่งเลือดไหม แต่ทว่าในตอนนี้แกหลั่งแล้วว่ะ และข้าก็ชอบมันด้วย และด้วยความโหดของฮอกแมนนี่เองนะครับผมแบทวูแมนนั้นต้องถึงกับตกใจ นี่เราจะทิ้งฮอกแมนไว้อย่างนี้จริงๆเหรอ เดี๋ยวซูเปอร์แมนก็ได้ตายจริงๆหรอก แต่ดูเหมือนว่าในคราวนี้นะครับผมแบทแมนนั้นจะไม่สนใจแล้วแบทแมนนั้นต้องทำภารกิจของเขาให้เสร็จ ในตอนนี้ปล่อยเข้าไปเถอะ ในตอนนี้เราทำภารกิจของเราก่อนดีกว่า ซึ่งแบทแมนนั้นก็ปล่อยให้ฮอกแมนจัดการกับซูเปอร์แมนต่อ ปัก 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 สภาพของซูเปอร์แมนในตอนนี้นั้นเละเป็นขี้เลยครับ ซึ่งในตอนนี้เองฮอกเกิลนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ฮอกแมนนายกำลังทำอะไรน่ะ เธอไม่ต้องมาพูดเลยนะ เธอทิ้งฉันมาโลกใบนี้ เธอน่ะเลือกซูเปอร์แมนมากกว่าฉัน เพราะฉะนั้นฉันไม่สนใจเธอหรอก ฉันเลือกเพื่อนของเรายังไงล่ะ ถ้าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคราวที่แล้วแล้วก็ ฉันขอโทษด้วยนะฮอกแมน ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อตามเธอกลับ แต่เธอกลับดูถูกฉัน เธอกลับทำแบบนั้นกับฉัน ฉันจะไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้ว เธอบังอาจหยามเกียรติฉัน หยุดนะฮอกแมน นั่นเป็นเรื่องของนายเองนะ นายทำตัวแย่เอง คราวก่อนที่นายมาที่โลกน่ะ นายมาวอนหาเซียนนะ และนายก็ได้การต่อสู้ของนายไปยังไงล่ะ นายยังต้องการอะไรอีก งั้นบางทีฉันก็ต้องการการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งละมั้ง ฮอกแมนนั้นได้จัดการฮอกเกิลออกไปให้พ้นทาง แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับซูเปอร์แมนที่พอจะได้สตินั้นก็ยิง heat vision ใส่เขา ดีมากซูเปอร์แมน ฉันนับถือความอดทนของแกเลย แต่ทว่าแกคงอดทนได้อีกไม่นานหรอก ฮอกแมนนั้นได้กระโดดเข้าไปเตรียมที่จะนำลูกตุ้มคริปโตไนท์ของเขานั้นฟาดที่ซูเปอร์แมนอย่างเต็มแรง แต่ทว่าในชั่ววินาทีนั้นเองนะครับผมเดอะแฟลชนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเหตุการณ์นี้เอาไว้ เดอะแฟลชนั้นได้ปลดอาวุธของฮอกแมนออกมา ในตอนนี้มันชักจะมากเกินไปแล้วนะฮอกแมน ในตอนนี้การต่อสู้นี้ต้องจบลงเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าข้าไม่ยอมจบเนี่ย พวกแกจะเอายังไงกัน จะให้ฉันจัดการพวกแก4ตัวเลยไหมล่ะ ไม่ แกไม่ต้องจัดการถึง4คนหรอก แค่ฉันคนเดียวก็พอซูเปอร์แมนที่โดนอัดจนน่วมนั้นได้ลุกขึ้นมาและเตรียมที่จะท้าต่อยกับฮอกแมนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองสมาชิกทีมจัสติสลีกคนอื่นนั้นก็ตกใจ คลาร์กไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง ทุกคนอย่ามายุ่งนะนี่เป็นการต่อสู้ของฉัน เข้าใจไหมอย่ามายุ่งกับการต่อสู้นี้ การต่อสู้นี้น่ะมีแค่ฉันกับฮอกแมนเท่านั้น และในตอนนี้เองฮอกแมนนั้นก็ได้เข้ามาปะทะกับซูเปอร์แมนอีกรอบ แต่ในคราวนี้ฮอกแมนนั้นไม่มีคริปโตไนท์แล้ว ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้ใช้หมัดจริงจังกับเขาแล้วนะครับผม เพียง3หมัดเท่านั้นซูเปอร์แมนนั้นต่อยฮอกแมนเพียง3หมัดเท่านั้น3หมัดจริงจัง เพียง3หมัดนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะปิดชีวิตของฮอกแมน ในตอนนี้ฮอกแมนนั้นได้สิ้นใจลงด้วยหมัดจริงจังของซูเปอร์แมน เขาตายแล้วล่ะ ทุกคนฟังฉันนะ ไซบอร์กอยู่ที่ไหนกันแน่ในตอนนี้เราต้องตามหาไซบอร์กโดยเร็ว ซูเปอร์แมนนั้นรีบสั่งการไปที่สมาชิกทีม Justice League คนอื่นในทันที แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้สภาพของซูเปอร์แมนเองนั่นแหละจะไม่ไหวแล้ว จู่ๆซูเปอร์แมนนั้นก็หมดสติลงไปในทันที ฉันว่าบางทีเขาจะมีผลจากคริปโตไนท์อยู่นะเดอะแฟลชรีบนำคริปโตไนท์ออกไปเร็ว และในตอนนี้เองนะครับเดอะแฟลชนั้นก็รีบนำอาวุธของฮอกแมนออกไปในทันที ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งแล้ว เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันได้ใน part หน้านะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ติดตาม Comic World กันมา ในวันนี้ Comic World นั้นมาไกลมากๆแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน